ครับก็ผัดกบของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ขั้นตอนสุดท้ายของเราก็จะมี ใบกะเพรากับพริกไทยนะครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับ ให้กบนะครับ ผมก็ใส่เลยครับ นี่ มาดูใกล้ๆครับ มาดูใกล้ๆครับ ตอนนี้เราใส่ใบกะเพรากับพริกไทยไปแล้วนะครับ ก็ให้มันแบบ สุกนิดนึงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ สุกโชน ไม่ต้องให้สุกมากนะครับ พริกไทยนะครับ เอาประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ เราจะพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ ตอนนี้ก็พอนะครับ เราก็จะปิดแก๊สนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นการ เสร็จสิ้นผัดกบของเราในวันนี้นะครับผม กับแกล้มก็ดีนะครับ กับข้าวก็อร่อยมากครับผม แต่ส่วนมากจะเป็นกับแกล้มนะครับ ถ้าผัดสไตล์นี้นะครับผมก็ เมนูของเราเย็นนี้นะครับ โอเคครับ ผัดกบของเราก็ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผม โอเคครับ